กินอะไรนะเนี่ย เมี่ยงอะไรนะ หมูดำไปหน่อยวะ
พืชที่เป็นสลัดผักไม่ได้ มันมันจะไม่มันแข็ง
กูเห็นมึงจับแล้วทำไมมึงไม่เอา
ฮะ
เห็นไม่เห็นมึงจับวางจับวางอยู่
ใช่
กินได้ไหมวะน้ำจิ้มกูอะ ดีกับไม้กระแทกปากหน่อย โยนให้ปลาหน่อยดิ กินเมี่ยงกัน ทอดดำไปหน่อยหมู หมูสามชั้น ไปไป
อืมไป
มีมนุษย์มาด้วยเนี่ย สัตว์ประหลาด ในบิเกิลน่ะ แชร์บิเกิลดิ ยังอยู่ไหม อ่ะลองดูบังกล้องอีก เกิลอยู่ไหน
กัน กัน เอ๊ะ อืม กันอันนี้ดีนะ กัน ยังจะงอกอยู่คอหิน
เกิลทำอะไรอยู่ตรงนั้น
งอกอยู่โขดหินนะนี่ดูนะ
<laughs> ให้กดเห็นนะ กินกันนะ กินกัน